ถ้าเกิดว่าเราทำการระบุผู้ขับขี่ไว้นะครับแล้วดันให้คนอื่นเอาไปขับตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าผิดเงื่อนไขเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสัญญาไว้แล้วเนอะเพื่อจะแลกกับส่วนลดถ้าเกิดว่าเราผิดสัญญาเนี่ยเขาก็จะมีค่าปรับนะครับหรือค่าผิดเงื่อนไขทันทีเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลนะครับกับ Priceza Money กันอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับส่วนลดที่เหลืออีกสองอันที่ผมยังไม่ได้เล่าจากคราวที่แล้วนะครับรอบนี้เป็นส่วนลด part สองนะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับส่วนลดระบุผู้ขับขี่ครับผมกับส่วนลดกลุ่มนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่งนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับในช่องของ Priceza Money ของเรานะครับแล้วก็มีคลิปดีๆอีกเยอะเลยนะครับที่น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับส่วนลดแรกนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของส่วนลดระบุผู้ขับขี่นั่นเองส่วนลดระบุผู้ขับขี่ครับก็เป็นอีกส่วนลดหนึ่งครับที่ทุกๆคนเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกรับหรือเลือกไม่รับก็ได้นะครับโดยการระบุผู้ขับขี่หรือว่าการรับส่วนลดระบุผู้ขับขี่เนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเนี่ยตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยแบ่งตามช่วงอายุของผู้ขับขี่หลักนั่นเองครับซึ่งการระบุผู้ขับขี่หมายถึงการที่เราตกลงกับบริษัทประกันครับว่ารถคันที่เราทำประกันเนี่ยจะมีคนขับครับเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับที่ถูกระบุชื่อไว้นะครับในกรมธรรม์ประกันภัยนั่นเองนะครับโดยจะต้องไม่ให้คนอื่นนะครับมาขับรถเราเลยนะครับยกเว้นสองคนที่ถูกระบุผู้ขับขี่ไว้นะครับที่เขากำหนดส่วนลดระบุผู้ขับขี่ขึ้นมาเนี่ยก็เนื่องจากว่าความเสี่ยงที่เกิดจากอุบัติเหตุเขาสามารถคำนวณตามช่วงอายุคนได้ถ้าเกิดว่าเราสัญญากับบริษัทประกันได้นะครับว่าคนที่จะมาขับเนี่ยอายุเท่านี้สองคนเท่านั้นเลยนะครับส่วนนี้นะครับบริษัทประกันเขาก็สามารถที่จะลดเบี้ยให้เราได้โดยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำการระบุผู้ขับขี่ไว้นะครับแล้วดันให้คนอื่นเอาไปขับตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าผิดเงื่อนไขเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสัญญาไว้แล้วเนอะเพื่อจะแลกกับส่วนลดถ้าเกิดว่าเราผิดสัญญาเนี่ยเขาก็จะมีค่าปรับนะครับหรือค่าผิดเงื่อนไขทันทีเลยโดยที่ถ้าเกิดว่าคนที่ขับเนี่ยไม่ใช่คนที่ระบุชื่อผู้ขับขี่ไว้แล้วไปเกิดอุบัติเหตุกรณีนี้นะครับประกันก็จะเคลมให้ปกตินะไม่ใช่ว่าไม่เคลมให้นะครับแต่ก่อนเคลมเนี่ยก็จะต้องเสียเงินนะครับตามค่าผิดเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ให้ก่อนนะครับซึ่งไอ้เงินค่าผิดเงื่อนไขเนี้ยต้องจ่ายสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
Okay.
แปดพัน บาทเลยนะครับขึ้นอยู่กับความเสียหายด้วยนะครับว่ามันเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดมันรอยเล็กๆก็อาจจะจ่ายไม่ถึง แปดพัน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าต้องไปซ่อมรถเขาซ่อมรถเราอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องจ่ายค่าผิดเงื่อนไขถึง แปดพัน เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะระบุผู้ขับขี่นะครับก็อยากให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะครับครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับอัตราส่วนลดของการระบุผู้ขับขี่เนี่ยจะมากจะน้อยเนี่ยแปรผันตามอายุของผู้ขับขี่หลักคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะงงนิดนึงนะครับอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าถ้าเราระบุผู้ขับขี่สองคนนะครับคนนึงอายุยี่สิบห้าคนนึงอายุสี่สิบเราจะได้รับส่วนลดของคนอายุยี่สิบห้านะครับไม่ใช่คนอายุสี่สิบนะครับประมาณนี้ โดยส่วนลดการระบุผู้ขับขี่ครับจะมีอัตราดังนี้ครับถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่หลักคนที่อายุน้อยกว่าครับอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ส่วนนี้เราจะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะครับส่วนนี้นะครับจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอายุ สามสิบหกถึงห้าสิบ ปีนะครับส่วนนี้จะได้ส่วนลดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับส่วนนี้จะได้รับส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสังเกตเห็นว่ายิ่งอายุเยอะนะครับยิ่งจะได้รับส่วนลดที่มันเยอะนะครับเพราะว่าส่วนนี้เขาคำนวณมาจากความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเขาคิดว่ายิ่งอายุเยอะเนี่ยก็ยิ่งมีวุฒิภาวะในการขับรถมากขึ้นไม่ได้ใจร้อนนะครับเหมือนอ่ะวัยรุ่นหรือว่าเหมือนเด็กๆนะครับครับและนี่คือส่วนลดประวัติดีครับต่อไปครับคือส่วนลดที่เรียกว่าส่วนลดกลุ่มนั่นเองครับ ส่วนนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินเกี่ยวกับส่วนลดกลุ่มเนาะเพราะว่าส่วนลดกลุ่มนะครับเหมาะกับคนที่มีรถสามคันขึ้นไปนั่นเองเงื่อนไขนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีรถสามคันขึ้นไปนะครับทำประกันกับบริษัทประกันเดียวกันนะครับแล้วสามคันนี้นะครับชื่อผู้เอาประกันนะครับหรือชื่อคนซื้อประกันนั่นแหละเป็นชื่อคนคนเดียวกันเลยส่วนนี้เราจะได้รับส่วนลดกลุ่มโดยอัตโนมัติเลยนะครับโดยส่วนลดกลุ่มเนี่ยนะครับจะได้รับส่วนลดค่าเบี้ยประกันเนี่ยคันละ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ามีสามคันนะครับคันที่หนึ่งก็ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ คันที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ คันที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่าอยากได้ส่วนลดในลักษณะที่ได้รับส่วนลดพร้อมกันเลยสามคัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะครับส่วนนี้ต้องทำประกันพร้อมกันนะครับสามคันก็จะได้ลดทีเดียวสามคันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำประกันแต่ละคันเนี่ยไม่พร้อมกันนะครับสมมุติว่าทำคันที่หนึ่งก่อนคันที่สองตามมาแล้วสุดท้ายค่อยทำคันที่สามอย่างเงี้ยปีแรกนะครับเราจะได้ส่วนลดเฉพาะของคันที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลดแค่คันเดียวแต่ว่าในปีต่อไปนะครับทั้งสามคันนั้นเนี่ยก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเหมือนกันแล้วก็อีกกรณีนึงสมมุติว่าถ้าเราทำคันที่หนึ่งก่อนแล้วคันที่สองคันที่สามเข้ามาทำอีกทีพร้อมกันเราจะได้ส่วนลดของคันที่สองกับคันที่สามนะครับคันละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคันที่หนึ่งยังไม่ได้นะครับคันที่หนึ่งจะไปได้ในปีต่อไปประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำไม่พร้อมกันครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนลดกลุ่มก็ครบแล้วนะครับสี่ส่วนลดนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูส่วนลดสองตัวแรกนะครับก็ย้อนกลับไปดูส่วนลด part แรกได้นะครับโดยสุดท้ายครับก็คือจริงๆส่วนลดที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยทั้งสี่ตัวนะครับเราทุกๆคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนลดพวกนี้แทบจะทุกตัวเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันตรงเงื่อนไขแต่ยังไงก็ตามนะครับทุกส่วนลดเนี่ยบางทีเราต้องถามจากบริษัทประกันให้ชัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมย้ำเสมอนะครับว่าเงื่อนไขที่ผมบอกเนี่ยเป็นเงื่อนไขทั่วๆไปนะครับแต่ว่าบริษัทประกันจะนำไปปรับใช้ยังไงนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปในคลิปแรกนะว่าอาจจะมีเรื่องของเบี้ย
Okay.
single rate นะครับที่เป็นเบี้ยที่ราคาตายตัวเลยนะครับจะไม่อิงกับส่วนลดใดๆเลยเป็นราคาตายตัวที่ไม่ว่าจะชนน้อยชนมากก็จะได้ราคานี้แหละข้อดีข้อเสียก็จะต่างกันไปตรงเนี้ยก็อยากจะให้ถามเงื่อนไขประกันที่เราซื้อเนี่ยมันคือประกัน single rate หรือว่าประกันแบบปกติได้ส่วนลดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สนับสนุนให้ทุกคนนะครับรู้จักของที่เราจะซื้อให้มากก่อนที่เราจะซื้อเนาะเพราะว่าประกันเนี่ยมันไม่ได้ราคา ร้อยสองร้อยนะครับมันราคาหมื่นสองหมื่นนะครับก็หวังว่านะครับคลิปส่วนลดทั้งสอง part นี้จะช่วยให้ทุกคนนะครับประหยัดค่าเบี้ยไปอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากเรานะครับไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับสวัสดีครับ